สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับ Tangmo อีกแล้วนะคะ วันนี้เดี๋ยว Tangmo จะมาอัปเดตต้นที่เราเปลี่ยนกระถางกันไปเมื่อ กี่สัปดาห์แล้วนะ เราเปลี่ยนต้นนี้ใช่ไหมคะ ที่ชื่อว่า Summer fireworks นะคะ ที่เราตัดเกรียนเตียนไปเลยนะคะ ตอนนี้น้อง เป็นแบบนี้นะคะ บลูมทั้งต้นนะคะ อันนี้จริงๆเขาโรยไปแล้วนะ เนี่ยไอ้ Tangmo ก็ตัดออกแล้วนะคะ อันนี้คืองดให้ปุ๋ยไปเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนั้นน่ะ ช่วงที่เปลี่ยนกระถางให้น้องอ่ะ อันนี้ก็คือดอกน้องแล้วนะคะ ช่วงที่เปลี่ยนกระถางไปตอนนั้นน่ะ คือมันมีเพลี้ยลง Tangmo ก็เลย พ่นเพลี้ยนะคะ ก็เลยไม่ได้ให้ปุ๋ยน้อง อันนี้คือการโตแบบ น่าจะเป็นสารอาหารในดิน แล้วก็เป็นพวกที่เราโรยๆไว้เนาะ เขาก็เริ่มโรยแล้ว จริงๆอ่ะยังไม่พร้อมถ่ายนะ แต่ว่า <laughs> เดี๋ยวมันจะโรยหมดก่อนนะคะ เขาก็จะมีใบเก่าแบบนี้นะคะ เราก็ เด็ดออกนะคะ ช่วงนี้ นี่อ้อเจ็บ อ้อเจ็บ <laughs> ร่วงลงมาแบบนี้เลย คือมันก็จะเก็บยากนะเนาะ โอเคค่ะ มาอัปเดตให้ดูแค่นี้ละค่ะ ว่าผลงานของการเปลี่ยนกระถางน้องนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ เรียบร้อย น้องก็แข็งแรงดีนะคะ ใบก็ไม่เยอะนะคะ แล้วก็หลายๆต้นก็ มากันแล้วนะคะ เราก็ไม่ค่อยได้แวะมาดูเนาะ ดูตากแดดจนหน้า เป็นแบบนี้แล้วอ่ะ อันนี้ชื่อน้อง Princess Miyuki นะคะ นี่ก็ ดกเหมือนกันนะคะ จริงๆดกหมดเลย ค่ะขออนุญาตนะคะ ไหนๆเห็นแล้วแบบไม่ได้เลยอะ เนาะ <laughs> นี่ค่ะ เก็บออกนะคะ ดอกเขาจะเป็นแบบนี้ ช่วงนี้หน้าเขาก็จะไหม้หน่อย นี่ก็เริ่มแตกแล้วนะคะ อันนี้ก็แตกหมดละ หลังจากที่เราอ่ะฉีกเพี้ยไปตอนนั้นเนาะ อันนี้ก็เริ่มแตกใหม่แล้วนะคะ อันนี้ชื่อ บลูเบอร์รี่นะคะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้า หรือสัปดาห์นี้ อันนี้ลาไปด้วยมงหมาดนะคะ อยากให้ดูว่าเวลาเปลี่ยนกระถางแล้วเวลาแบบหลายคนทักมาถามไง ว่าเปลี่ยนกระถางแล้วเป็นไงบ้างผลลัพธ์อ่ะ นี่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวคลิปถัดไปนะคะ กด Subscribe รอไว้เลย Tangmo จะพาไปปลูกลงดินนะคะ ส่วนคลิปนี้บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายค่ะ